ยังมีบางความเชื่อค่ะ ที่บอกว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องสู้ ต้องอดทน ต้องพยายาม ต้องทำงานเหนื่อยๆหนักๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันยากมากเลย กว่าจะได้เงินมา แต่ละบาทแต่ละสตางค์ ต้องทำไม ต้องเหนื่อยก่อน ถึงจะสำเร็จ อยากจะกินอะไรให้มันอร่อย มันจะแพงสักหน่อยก็อย่าซื้อเลยลูก มันแพง อย่าใช้เลยลูก มันดีเกินไป ประหยัดไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อน อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราไม่มีความสุขตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าชีวิตมันต้องมีความสุข ชีวิตมันต้องมีความสนุก มันต้องเกิดความตื่นเต้น เพราะว่าชีวิตมันคือความมหัศจรรย์ไง แต่พอวันเนี้ยจะทำอะไรมันถูกแบบกดไว้ ดันไว้ ห้าม อย่าทำ อะไรอย่างเงี้ย กำหนดเองหมดเลย ลิขิตเองหมดเลย ชีวิตมันก็เลยยาก ยาก ยาก เพราะเราเป็นผู้กำหนดความยากในการ ใช้ชีวิต เราเป็นผู้กำหนดเกมชีวิต ให้มันแบบผ่านหลายๆด่าน ถึงจะสำเร็จ มันก็เลยเหนื่อยไง แต่วันเนี้ยพอครูทองมารู้เรื่องเนี้ยครูทองบอกว่าไม่ชีวิตฉันปูด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ชีวิตฉันมีแต่เรื่องง่ายๆสบายๆ คุณลองคิดแบบนี้ คุณลองทำแบบนี้ แล้วคุณจะบอกว่า โหยโชคดีจังเลย โหยมันง่ายจังเลย โอ้ยมันสำเร็จอีกแล้วเหรอเนี่ยหุยมันดีมากเลย โอ้ยมันสนุกมากเลย มันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ